มังคุดลอยแก้ว บ่ใจ้ว่าลูกต๋าลจะลอยแก้ว บะพร้าวจะลอยแก้ว มังคุดก็สามารถลอยในแก้วได้เหมือนกั๋นเจ้า สวัสดีเจ้า หน้านี้เป๋นหน้าผลไม้ และผลไม้ตี้ออกต้นฤดูฝนก็คือราชินีแห่งผลไม้ มังคุดตี้อยู่ในถาดนี้นั่นเองเจ้า ลูกสดๆ ขนาดเลยเจ้า อันนี้เฮาได้มาจากสวนพอดีเลยเจ้า เก็บเมื่อ 2 วันก็ยังสดอยู่ดีเจ้า วันนี้เฮาก็เลยจะมาเยียะเมนูมังคุดลอยแก้วนั่นเองเจ้า ส่วนผสมก็มีบ่กี่อย่าง หัวใจ๋สำคัญก็คือมังคุด น้ำเปล่า เพื่อที่จะทำน้ำเชื่อม น้ำต๋าลทรายขาวหรือว่าน้ำต๋าลทรายแดงก็ได้ วันนี้เฮาใจ๊น้ำต๋าลบ่ขัดสี แล้วก็จะมีใบเตย เพื่อเพิ่มความหอมยิ่งขึ้นของเฮาเจ้า พร้อมแล้วเดี๋ยวเฮามาปอกมังคุดใส่ไปในแก้ว แล้วก็ทำน้ำเชื่อมไว้รอเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาทำน้ำเชื่อมกั๋นเลยนะเจ้า ขั้นแรกเลยเจ้า น้ำเปล่า น้ำสะอาด น้ำกิ๋นของเฮาเนี่ยเจ้า ใส่ประมาณ 1 ถ้วยจะอี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำต๋าลทรายลงไป อันนี้เป๋นน้ำเชื่อมเจ้า วันนี้เฮาใจ๊น้ำต๋าลบ่ขัดสีเพื่อสุขภาพของเฮา หรือใผจะใจ๊เป๋นน้ำต๋าลทรายขาว สีก็จะได้เป๋นน้ำเชื่อมสีขาวๆ เดี๋ยวเฮาจะคนน้ำต๋าลหื้อมันละลายดีเจ้า แล้วก็จะพักหื้อมันเย็นเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็จะพันใบเตยประมาณสักสองสามใบก็ได้เจ้า ใส่ลงไปในหม้อเพื่อความหอมของเฮา กลิ่นมันจะได้ออก มัดไปจะอี้ ง่ายๆ เลย หรือใผจะหั่นใส่ไปก็ได้ต๋ามใจ๋ชอบเลย คนไปในทางเดียวกั๋นเจ้า เพื่อหื้อน้ำเชื่อมละลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะพักน้ำเชื่อมของเฮาหื้อมันเย็น แล้วเฮาก็จะมาปอกมังคุดของเฮาลงไปในถ้วยนี้เจ้า มังคุดใส่ลงไปในนี้เลยเจ้า วิธีปอกก็เหมือนตี้เฮากิ๋นมังคุดทั่วไปเลยเจ้า นี่แหละ เอามีดหั่นไปรอบๆ นี้เจ้า เขาว่ากั๋นว่าถ้ากีบมีกี่อัน ก็แสดงว่าเนื้อมังคุดก็จะมีเท่านั้น เดี๋ยวเฮาลองมานับกั๋นดูว่ามันมีกี่อันเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม นี่ สดๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ หกแก่น ถูกต้องเจ้า แล้วเฮาก็จะใช้ปลายช้อนก็ได้เจ้า เขี่ยไปจะอี้เลย บ่ใจ้เขี่ย นี่ ตักลงไปหมด แบบนี้เลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะทำไปเรื่อยๆ จ๋นกว่ามังคุดของเฮาจะพอดีถ้วยนี้ โดยตี้เฮาใช้ช้อนเป๋นตั๋วช่วย นี่ ง่ายแสนง่าย เปลือกนี่บ่ดีได้ขว้างนะเจ้า เปลือกนี่เป๋นยา เอาไปตาก แล้วก็นำไปต้มก็จ้วยฟอก เขาฮ้องว่าช่วยฟอกปอด หรือว่าเปลือกสดๆ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะมาสอนทำคลิปยาแก้คัน หรือว่าสมุนไพรแก้คันจากเปลือกมังคุดกั๋นเจ้า เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะเจ้า มังคุดของเฮาก็ปอกใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำเชื่อมก็เย็นแล้วเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะ วิธีก๋านกิ๋นก็บ่ยากเลยเจ้า หน้านี้ร้อนๆ เมื่อวันนี้กิ๋นแบบลำๆ เลยเจ้า น้ำแข็งใส่ลงไปก่อน ในถ้วยนี้เลย ใผมักเย็นก็ใส่นักๆ แล้วก็น้ำเชื่อมราดลงไปเลยเจ้า น้ำเชื่อมราดลงไปจะอี้ น้ำเชื่อมหอมหอม หอมใบเตยมาก นี่ เสร็จแล้วก็คน เมื่อใส่น้ำเชื่อม ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาดับกระหายคลายร้อนด้วยมังคุดลอยแก้ว บ่ใจ้ว่าลูกต๋าลจะลอยแก้ว บะพร้าวจะลอยแก้ว มังคุดก็สามารถลอยในแก้วได้เหมือนกั๋นเจ้า เป๋นเมนูดับกระหายคลายร้อนได้ดีขนาดนักเลยเจ้า ทำงานมาเหนื่อยๆ อิดๆ นี่กิ๋นเมนูนี้ โอ้โห หวานหอมชื่นใจ๋ขนาดเลยเจ้า นี่เลย เฮาจะมากิ๋น ว่ามันจะลำก่อ นี่ หอมๆ เลยเจ้า อือหือ อื้อหือ อร่อยอะ ลำขนาดเลย หวานหอมใบเตย แล้วก็ได้รสชาติหวานหอมสดของมังคุดจากต้นจากสวนสดๆ เลยเจ้า มังคุดนี่เป๋นมังคุดตี้บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง หรือว่าฉีดยาพ่นยาจะอย่างใดเจ้า เป๋นมังคุดออร์แกนิกล้วนๆ เลยเจ้า ฉีดยาแล้วก็ใจ๊น้ำส้มควันไม้ตี้เฮาเคยถ่ายหื้อหันเมื่อคลิปก่อนเจ้า ตี้เป๋นน้ำส้มควันไม้ตี้ออกจากเต๋าเผาถ่านเจ้า อันนี้เฮาก็จะขอตั๋วไปกิ๋นมังคุดลอยแก้วเย็นๆ ชื่นใจ๋ชื่นใจ๋ถ้วยนี้หื้อหมดก่อนเจ้า บ่าเดี่ยวคลิปหน้าอย่าลืมมาผ่อวิธีก๋านเยียะสมุนไพรแก้คัน แก้มดขบ แก้ยุงขบ มาอี้เจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาสาธิตแล้วก็จะมาสอนวิธีก๋านทำยาจากสมุนไพรเปลือกมังคุดนั่นเองเจ้า